อุ้ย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 
ครับ
ดูแข่งดีกว่าดูแข่งดีกว่าดูแข่งดีกว่า
รอดูกันอีกสักระยะหนึ่งครับไม่นานครับตรงนี้ครับก็มารอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับสำหรับคู่นี้นั่นเองเนาะระหว่างคิงไซกับใจเกเรนั่นเอง
เอาลีเหรอ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าก่อนที่จะมาถึงรอบ8ทีมเนี่ยเรียกได้ว่า
เตรียมน้ำนาวแล้วหรือยัง
คิงไซกับใจเกเร
ด้วยฝีมือที่
น้ำมะนาวเตรียมแล้วครับ
สองทีมเลย
เตรียมแล้วครับวันนี้เตรียมแล้ว
นะครับผมซึ่ง
เพราะว่า
มาดูกันแค่เฉพาะรอบ8ทีมกันก็ได้นะครับผมคือใจเกเรเนี่ย
คู่นี้อะไรวะ
นะครับอาจจะ
คิงไซ
คิงไซและใจเกเร
นะครับ
มึงว่าใคร
มาผมว่าวันนี้เนี่ยเขา
ของกูต้องอันนี้ป่ะต้องรอดูถ้าคู่นี้เขาชนะก็คืออันนี้ป่ะ
คิงไซเองก็เรียกได้ว่า
คู่นี้ชนะ
โหดเมื่อวานเลยนะครับ
ใช่ ใครเจอกับมึงคืออันนี้แหละทีมที่จะเจอ
ผม ภาคเนี่ยแต่ว่าก็ได้แอบเห็นการแข่งขันอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นวันนี้ผมว่า
ใช่เหรอ
ไม่ใช่คู่นี้ไม่ใช่คู่นี้
ว่า
ไม่ใช่คู่นี้คู่สามคู่สี่
คู่ ใจเกเรและ
คู่สี่
ครับ
คู่สี่
ว่ามึงน่าจะเจอสเต็ปโหดอ่ะเพราะว่าวันนี้ KOD มาพร้อมความมั่นใจนะพกมาเต็มเป่าอีกแล้วนะอุ้ยคิงไซหมดเลยว่ะคิงไซหมดเลยว่ะ
ไซจัดให้ครับตัดตัวเล่นของใจเกเรออกไปตอนนี้
อะไรเราต้องเจอคนที่แพ้คู่นี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คู่นี้ไม่ใช่คู่นี้คู่สุดท้ายคู่สุดท้ายแล้ว
ดูกันว่าใจเกเรจำนวนคนตกลงไปเหลือ13คนแบบนี้คือคิงไซยังอยู่ในหลักยี่จะสามารถ
คิงไซว่ะ
ทรัพยากร airdrop ก็ตกไปเป็นของคิงไซก็ไปแล้วด้วยครับคุณผู้ชม
เราอยู่สายล่าง
ว่าจะวิ่งเข้าไปศพเพื่อนก่อนเพิ่งเห็นแล้วว่ามีศพเพื่อนโดนกัก
อ๋อคือทีมนี้คือทีม
ทางด้านของเมเบลยังไง
ที่โดน KOD มาทั้งคู่นี่ใช่ไหม
ปล่อยให้ไปแล้วชีต้าไปได้โคโจโจมาคุณผู้ชมจำนวนคนตอนนี้เนี่ยต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะครับ8-9 คนด้วยกันครับซึ่งใจเกเรเนี่ยเป็นฝ่ายที่ตามอยู่ต้องรีบเอาศพเพื่อนกลับมาและรีไฟให้ไวครับถ้ายังปล่อยเป็นภาพนี้อยู่ในขณะเดียวกันที่คิงไซยืนอยู่ที่22คนบวกกับทรัพยากร airdrop ที่เขามีเนี่ยจะทำให้ทางด้านของใจเกเรเนี่ยกลับมาค่อนข้างยาก
ทีมมันให้แต่งตัวเป็นตัวเองอะ
เด็กมีของ
ว่าเปิดเกมมาเสียทั้งจำนวนคนผู้เล่นนะครับผมแล้วก็
ว่าจริงๆที่มึงแพ้โดนรายลักษณ์เมื่อวานอาจจะเป็นเพราะแต่งตัวเหมือนกันก็ได้นะเวลา
ครับจักรพันธ์เองก็โดนปาดไปอีกหนึ่งทีมเหมือนกันเอ็ดดี้เนี่ยพยายามจะไล่
แต่พอเปลี่ยนตัวตัวเอง
เรื่อยๆครับ
มันเล่นง่ายปะเรียกง่ายปะ
รออะไรอ่ะ
เล่นง่ายเรียกง่าย
คนเนี่ยฟื้นฟูได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับโดนเรียกว่าโฟกัส
รู้
สองทางสามทางเลยก็ว่าได้ครับเนี่ยครับตัดภาพมาอย่างนี้เนี่ยกวินโดนเรื่อยๆเลยครับ
เหมือนกันต้องเล่นกันด้วยกันมานาน
พยายามจะชุบมาร์ตี้มาให้ได้แต่ก็โดนไปเรื่อยๆเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยใจเกเรครับเหลือ9คนเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็โดนกักศพไปเยอะอยู่พอสมควร airdrop ในการชุบออก็ไม่มีอะ
ยากแล้วครับวิลเลียมคอสโมฮะตัดผมเล่นไปได้แล้วสกายดูเจอปัญหาว่าเจเดนมาแล้วเอาปากฉลามพยายามจะซ้ำมายังไงแล้วค่ะ damage เดียวซึ่งเอาไม้มาแทนแล้วปากฉลาม boost มาน่าจะตัดมาเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเห็นได้เลยว่าคิงไซเปิดไฟมาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะต้าแล้วบวกกับว่าในการเก็บ airdrop ของเขาก็ทำได้ดีอยู่เหมือนกันพอเปิดไฟมาสวยแบบนี้แล้วเนี่ยพอทางฝั่งของใจเกเรเนี่ยโดนตัดไปเยอะคุณผู้ชมครับซึ่งในการโดน kill ไปแบบนี้เนี่ยคนที่โดน kill ไปเนี่ยจะต้องให้เพื่อนที่ยืนใน fight
ขวัญเสียจัดอะเนาะ22-3เนี่ย
ทำให้ fight กลางเนี่ยจำนวน
วิ่งไปทางไหนวะ
ต้องคุยแผนแล้ว
เนี่ยพอ
ปล่อยจอยแล้วคุยแผนอะ
ที่จำนวนคนของฝั่งใจเกเรเนี่ยยืนใน fight น้อยเนี่ยก็สามารถ
ใจเกเรคงคุยกันแบบ
กลับไปได้และตอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร reset เราพลาดตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวรอบหน้าแก้อย่าลืมตรงนี้นะ
เหลือเพียง 2คน หนึ่งคนสุดท้ายครับ
อุ้ยปิดในกำแพง
หนึ่งราวแรกคิงไซด์ขวาก่อนนั่นเองครับ
อุ้ย
ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่เรียกได้ว่า
รอดยังไงเนี่ยเอาอะไรรอด
แรกครับคิงไซตั้งเกมได้ดีตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมและท้ายเกมเลยครับทำให้สามารถคว้าแต้ม 1-0 ขึ้นมาได้ก่อนนั่นเองนะครับผมทำให้ตอนนี้
Red Team win
เรียกได้ว่าทางใจเกเรน่าจะกดดันอยู่พอสมควรแล้วครับเพราะว่าเริ่มเกมมาตั้งเกมของตัวเองยังไม่ได้นั่นเองนะครับผมอาจจะเครื่องติดช้านะครับผมแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับแต้มตอนแรกนี้ตกเป็นของคิงไซแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับนั่นเท่ากับว่าจะต้องเล่นต่ออย่างน้อย3ราวครับถ้าใจเกเรอยากจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนั่นเองครับผมและเสียได้แค่ราวเดียวเท่านั้นหลังจากนี้ถ้าเสียอีกราวหนึ่งเมื่อไหร่คือหลังจากนี้แพ้ไม่ได้แล้วนั่นเอง
เอาเลยครับต้องรอดูกันนะฮะถ้าสมมุติว่ายังเป็นภาพเดิมอยู่
ใคร delay วะไหนเหรอช่องไหน delay เหรอ
มาเพราะว่า
ใช่ delay
คือถ้าแก้ในช่วงต้นไฟไม่ได้เนี่ยผมมองว่าเป็นปัญหาหลักอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งเลย
ไปดูใน YouTube ไงมันเลย delay
ดูในทวิตดิดูในทวิตดิ
มาชนไฟแรกนะครับแล้วต้องรอดูกันแล้วเพราะว่าคิงไซด์
งานร้านดีกว่า
แล้วอยู่เหมือนกันแล้วตอนนี้ไล่เบิร์ด
ว่ากันถ้ายาวๆนะคืนนี้นะ
เจแปนมันยังเบิร์ดดาเมจมาจะเป็นทอมกับกาฟิลไปเทกันมาก่อนแล้วคอสโมได้มาได้ชีต้าเก็บมาเหมือนกันคาชครับไปเก็บสกายมาแล้วเป็นการเทคกันไปเทคกันมาซึ่งใจเกเรรอบนี้เหมือนว่าจะทำได้ดีครับซึ่งคิงไซด์แกก็พยายามที่จะดึงกลับมาให้ได้ตอนนี้ตัวผู้เล่นไง21-19ครับห่างกันไม่มากมายครับคุณผู้ชมมาต้องไล่ชุบกันได้ซึ่งโฟกัสทรัพยากร airdrop ตรงกล่อง airdrop เหมือนกับว่ามีการหวดกันอยู่เหมือนกันนะครับ trade กันไป trade กันมารอบนี้ทางฝั่งใจเกเรก็เหมือนจะแก้เกมกลับมาได้แต่ว่าทางด้านของคิงไซแกไม่ยอมตัดผมเล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะเริ่มลดหย่อนลงไปคุณผู้ชมมาเช่นเดียวกับทั้งสองฝั่งครับตอนนี้ยังสูสีกันอยู่ครับต้องรอดูจังหวะในการ refight กลับมาเดี๋ยวว่าฝั่งไหนจะรีกลับมาได้และไล่ปิดคิวเยอะกันครับ
ก้ม
เนี่ยแหละครับผมซึ่งตัดภาพมาตอนนี้ครับ airdrop ยังไม่มีใครเก็บไปได้นั่นเองนะครับผมบันเทิงครับเจอกับโลแกนอยู่ตอนนี้ครับแต่ว่าบันเทิงเองก็โดนฟาดไปเรียบร้อยครับเจแปนเองก็โดนจักรพรรดิไล่มาไล่ต้อนมันอยู่เรื่อยๆเหมือนกันตอนนี้จำนวนของผู้เล่นกำลังสูสีกันอยู่เรื่อยๆครับท็อปขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บ airdrop เป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่ว่าทางฝั่งของใจเกเรเองก็ไม่ปล่อยให้เก็บ airdrop ง่ายๆเลยครับผมมาตอนนี้กลายเป็นว่าใจเกเรครับเหมือนจะขึ้นนำอยู่ในจำนวนคน 23 คนขึ้นมาแล้วครับผมไล่มาเรื่อยๆครับล้มมานอนอยู่ตรงนี้ครับโยนาสครับโดนฟาดมาโดยเนเน่โยนาสไหลออกมาพยายามจะหนีออกมาให้ได้ครับแต่ยังไม่ได้แล้วสุดท้ายโดนวันป๊อกเข้าไปครับจังหวะในการลกขึ้นมาทันทีกลายเป็นว่าใจเกเรตอนนี้ครับชุดขึ้นมา 24-25 คนและเรียกได้ว่าเต็ม max กันว่าได้เลยครับผมคิงไซเองก็ยังไม่ได้ลดหลั่นไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่ครับถึงแม้จะโดนปิดมาเรื่อยๆและนี่ครับแม็กก็โดนแจ็คปิดไปอีกหนึ่งทีแต่ว่าตอนนี้ครับผมทางใจเกเรเรียกได้ว่าแพ็คผู้เล่นกันมาค่อนข้างเต็มพิกัดเหมือนกันทางคิงไซตอนนี้ครับพยายามจะทรงๆอยู่ที่ 15-16 คนนะ
เอาแล้วฮะยังผมต้องบอกว่ามีการสวนกลับมาทำได้ดีเหมือนกันนะใจเกเรในรอบนี้คุณผู้ชมฮะเพราะว่าในราวที่2เนี่ยแกไล่ตัดทางฝั่งของคิงไซด์ตัวผู้เล่นเหลือเพียง14คนเท่านั้นแต่ว่าทางฝั่งใจเกเรก็มากเพียงกว่า14 4คนเท่านั้นคุณผู้ชมก็ต้องรอดูเหมือนกันแล้วทางด้านของคอสโมโดนเก็บไปโดยทอมและมูมูไปเก็บทางด้านของเนมัดได้ เริ่มที่จะตัดกันไปตัดกันมาครับแล้วมีการชุบอย่างต่อเนื่องหุ่นแล้วเทกลับมาถึงดาวเฟียตรงนี้สวยๆเลยนะฮะคุณผู้ชมยังไงเจแปนเจอมูมูแต่ว่ามีคนเอาไม้เข้าไปหูแล้วทอยกันเลยคุณผู้ชมว่าตัดถึง3คนด้วยกันทำให้ฝั่งของคิงไซด์เมื่อกี้หลัก10อยู่ตอนนี้กลายเป็นหลักหน่วยเข้าไปแล้ว
โดนว่ะ
เอาฮะในราวนี้ครับกลับมาจากใจเกเรเหมือนกับว่ามีการแก้แผนกันมาทำให้ในไฟนี้น่าจะไม่เป็นปัญหาครับราวที่2น่าจะเสมอกลับมาเป็น1-1นะ
ฮะ
ทำได้ดีเหมือนกันใจเกเรนะต้าเนาะ
User disconnected from your channel.
เอาล่ะครับผมใช่เลยฮะซึ่งกลายเป็นว่าราวที่2นี้ใจเกเรครับถึงแม้จะไม่ได้ไหลมาตั้งแต่ต้นเกมครับแต่กลางเกมและท้ายเกมตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยสามารถครองสถานการณ์ได้อยู่หมัดเลยครับเนี่ยกลายเป็นว่าทางฝั่งของคิงไซด์พยายามจะอุ้มมาชุบอุ้มมาอะไรก็ตามแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปถึงและออกมาได้เลยนั่นเองครับผมตอนนี้เนี่ยคิงไซด์เองเหลืออยู่6 ผู้เล่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมพยายามจะชุบขึ้นมาเป็น7ก็จริงครับผมแต่ว่าตอนนี้กำลังโดนปิดพื้นที่อยู่โดยใจเกเรเข้ามาพยายามจะแทงอยู่โดยมาร์ตี้ครับพยายามจะแทงไปที่บันเทิ
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แข่งคู่สุดท้ายครับ ไม่ อันนี้ไม่เคย มัน คล้ายๆอันที่เราเคยไปแต่มันไม่ใช่หลังนี้ควาย หลังเนี้ยกูไม่เคยไปควาย
งไปชุบจริงใจมาโบโบอุ้มศพมาตรงนี้แล้วเลือดเหลืออยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นถ้าโดนปิดมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วฟาดมากำลังจะเหลือแค่ 3คนแล้วชุบขึ้นมาได้5คนเหมือนกันนะพยายามยื้อสุดชีวิตเลยครับสำหรับคิงไซด์ฮะ
มันคนละหลังครับ เรียบร้อยว่ะคิงไซด์โดนว่ะ หนึ่งเท่าว่ะ
เอาฮะต้องรอดูเหมือนกันถ้าสมมติว่ารีกลับมาได้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากคุณผู้ชมโอ้โหแต่ปิดมาถีบมาสวยๆแบบนี้สกายเดเมชั่นหน้ากล้องไปราคาครับเจอปัญหา 3-4 ตัวลุมตีมาแล้วเรียบร้อยไม้จากลีนครับเสิร์ฟเข้าหัวมาโบโบโดน boost damage มาแบบนี้น่าจะปิดได้ไหมยังไงถีบไหมใครจะถีบเอายังไง boost damage มาไม้จะปิดหรือใครจะเอา boost การลุมแทงกันตอนนี้โบโบบอกว่าไม่ไหวแล้วฮะเยอะไปหมดครับเยอะไปหมดแล้วเรียบร้อยครับเยครับ burst damage สุดท้ายปิดโบโบไปทำให้ฝั่งของใจเกเรตอนนี้เนี่ยตีกลับมาได้เป็นสกอร์1-1นั่นเองครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับผมภาพเนี่ยต่างจากราวแรกชัดเจนเลยนะครับผมราวแรกเนี่ยคิงไซด์ดีทั้งต้นเกมกลางเกมท้ายเกมครับแต่พอราวที่2ปุ๊บครับกลายเป็นใจเกเรครับที่ครองเกมตั้งแต่กลางเกมยันจบ fight เลยนั่นเองนะครับผมทำให้สกอร์ขึ้นมาเป็น1-1ครับเอาแล้วครับคู่นี้เรียกได้ว่ามันอยู่พอสมควรเลยนะครับผมไม่รู้เลยว่าจะออกมาหน้าไหนครับ1-1แบบนี้ครับซึ่งแน่นอนเลยครับ ว่าเราต้องรับชมอย่างน้อยอีก2ราวแน่นอนนะ
User left your channel.
ใช่แล้วเลยครับต้องรอดูกันนะฮะว่าใครจะขึ้น2ก่อนนะคุณผู้ชมซึ่งใจเกเรในรอบนี้เนี่ยแก้เกมกลับมาถึงแม้ว่าจะใช้ระยะเวลากว่าจะเอาชนะคิงไซมาได้ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกันเพราะคิงไซแกเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะโดนฝั่งใจเกเร
คู่หน้าก็น่าดูนะคู่หน้า
กลืนเรื่อยๆนะครับ fight นานเหมือนกันนะไม่
คู่หน้าเป็น
ในการที่คิงไซเนี่ยจะ
คู่หน้าเป็นไอ้นี่เลย
ใจเกเรฮะค่อนข้างที่จะสูสีกัน
งานแก้ของพี่ชายใหญ่
บวกกับว่าแกได้ทรัพยากร airdrop มาด้วย
ดูไว้วอซิตี้
ด้วยนะใช้มืออย่างเดียวที่
เจอกับ อะไร
ไม่ได้ใช้ airdrop เลย
อะไรวะ
นะครับก็เอาชนะมาได้และพลิกกลับมาเป็น1
ว่าไงเลอ
พี่ว่าไปถูกไปไหนครับ
ว่าจะเป็นใครนะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า2ทีมนี้สู้กันหลังชนฝาแน่นอนนะคุณผู้ชมครับเพราะวันนี้เนี่ยถ้าคู่นี้
ทำไมมันสูสีจังวะ
พลาดท่ากลับ
นี่เมนี่เขาถามพี่บ๊อบคิดว่าใครจะแพ้ลงมาเจอ DWU
ทำเอาครับจากคิงไซ
ระหว่าง KOD กับสเตปโหด
น่าจะสเต็ปโหด
เนาะเพราะว่า
ถูกครับพี่บ๊อบ
กับว่าโดนใจเกเรพลิกกลับมาได้เนี่ยอาจจะต้องพูดคุยถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมนั้น
แล้วโอ้ยเดี๋ยวนะ
คือต้องบอกว่า
KOD สเต็ปโหด
รออะไรอ่ะ
ไอ้
คู่เดือดด้วยคู่เนี้ยคู่เดือดด้วย
กูลืมไปเลยเนี่ยว่ามันเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนอ่ะ
<laughs> รออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใครจะอยู่ใครจะไปอ่ะวันเนี้ย
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
แมตช์หยุดโลกแล้วเป็นคู่ท้ายด้วยนอนหลับฝันดีเลยใครแพ้ใครชนะ
เออกูก็จำได้อยู่ว่าเออมันด่ากับใครนะใน TikTok
ต้องบอกว่าคิงไซเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตอนนี้พอดูจากราวที่2ถึงแม้เกมจะเสียเปรียบแต่ว่าน่ากลัว
น่าจะเดือดอะ
จังหวะในการยื้อในการชุบขึ้นมาครับถ้าเกิดว่าคิงไซสามารถ
ศึกศึกแบบ
กลบ อ่อนในราวที่2
ไอ้เหี้ยศึกแบบ
ตัวเองเนี่ยตรง
ศึกนี้ใช้คำว่าศึกรูดซิปปากอะ
สู้กันเกมยื้อเนี่ย
แต่ศึกนี้ถ้าโดนอ่ะ
อาจจะได้
ยาวนะ
เหี้ย
กัน
ต้องรอดูกันครับว่าในการแก้เกมครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
อ๋อตกไปแล้วครับตกไปแล้ว
บอกก่อนเลยว่าเราอยู่ในคู่ที่2กันนะคุณผู้ชมครับเป็นใจเกเรเจอกับคิงไซด์ยังเหลืออีก2คู่ด้วยกันซึ่ง2คู่นี้เป็นการแข่งขันของสายล่างคุณผู้ชมครับกันว่าใครจะได้ไปต่อส่วนใครจะกลับบ้านส่วน2คู่หลังนะคุณผู้ชมครับเป็นการแข่งขันของสายบน
ใช่เวเดียใช่เวเดีย
นั่นจะเป็นดูไวเดอะลีเจนเจอกับไลลักไบเล็บชาวนะฮะและอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็น King of Dark หรือ KOD เจอกับ Step Hold นั่นเองครับก็เป็นว่าในวันนี้ไม่ว่าจะต้นรายการยันท้ายรายการ
เหมือนให้อารมณ์เหมือนไอ้นี่เลยว่ะ
ในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
LK เจอ JK อะไรอย่างเงี้ย
ตลอด
รออะไรอ่ะพี่
feel นั้นเลยนะเว้ย
นะสำหรับทีมไหนที่เชียร์กันอยู่ตอนนี้คอมเมนต์นะฮะกองเชียร์แรงใจแรงเชียร์คอมเมนต์กันมาได้นะครับเชียร์ใจเกเร JR นะฮะเชียร์คิงไซ KS พิมพ์มาได้เลยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยแรงใจแรงเชียร์เนี่ยผมมองว่านักแข่งเนี่ยต้องการอย่างมากถ้าแข่งอยู่แล้วมาเห็นแบบนี้เนี่ยเป็นผมเนี่ยก็มีกำลังใจในการแข่งขันนะฮะบอกเลยว่ากำลังใจสำคัญที่สุดจริงๆครับ
ศึกแบบศึกวันธงชัยเลยอ่ะเนี่ย
ว่าคู่นี้
ครับพี่บ๊อบ
ครับผมก่อนที่จะ
ผมลิขิตให้มาเจอกัน
ใจเกเรเนี่ยผ่านเข้ามาสู่รอบ8ทีมได้โดยการชนะคิงไซไป3-2นะครับผมนั่นเท่ากับว่านี่คือคู่ในการมาแก้แค้นนะครับหรือว่าล้างตากันนั่นเองของคิงไซกับใจเกเรรอบที่แล้ว ทำรอบที่แล้วใจเกเรส่งเขาให้ตกสายล่าง และเกือบกลับบ้านไปนะครับผมด้วยสกอร์3-2 รอบนี้คิงไซเองจะแก้แค้นได้หรือไม่ และเป็นฝ่ายส่งใจเกเรกลับบ้านนะครับรอบนี้เนี่ยคือกลับเลยนะ คือรอบที่แล้วเขาเจอกันที่สายบนครับพี่บิลลี่ฮะพอเขาเจอกันที่สายบนอ่ะแพ้เนี่ยยังได้อยู่ยังอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันสายล่างนะครับผมนั่นเท่ากับว่าใครแพ้คือกลับบ้านเลย จะทางฝั่งของคิงไซจะแก้แค้นได้หรือไม่ หรือจะเป็นใจเกเรครับที่ย้ำแค้นเข้าไปอีก มารอดูกันที่ราวนี้
นัดล้างตานะ แมตช์ล้างตาเลยคุณผู้ชมฮะรอดูกันครับ ในรอบนี้ฮะในราว
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
ใครจะเป็นฝ่ายขึ้น 2 ก่อนต้องรอดูกันในขณะที่เสมอกัน1-1ตอนนี้ทั้งสองทีมความกดดัน
เปิดหลังคู่สุดท้ายครับเปิด line up ตาหลังคู่สุดท้าย
ในการที่จะส่งท็อปมาจากคิงไซขึ้นมาบริเวณ airdrop แต่ว่าชีต้าไปต่อคอสโมมาได้ก่อนแล้ว1 kill แล้วตัดฝั่งของใจเกเรกันมายังไงคิงไซก็โดนไปเหมือนกันครับทุกตัวผู้เล่นยังห่างกันไม่มากครับในจังหวะต้นเกมฮะเป็นเกมที่ดื้อดึงกันอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันในช่วงต้นเกม ยังไม่มี feel แบบว่า wave เดียวหายกันเยอะๆแบบนี้ยังไม่เห็นนะฮะแต่3 kill ตรงนี้มาจากคิงไซให้ได้ดูกันแล้ว4 kill มาเช่นเดียวกับทอมตอนนี้จากใจเกเรไป trade มาเหมือนกัน แต่ว่าในจังหวะเมื่อกี้ที่ดูเหมือนกับว่าในคิงไซได้ kill เยอะไป kill feed ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยเหมือนจะเป็นการตัดตัวผู้เล่นของทีมเดียวกันเองไปเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยคิงไซตัวผู้เล่นเนี่ย
รออะไรอ่ะ ประกบโคตรถูกคู่อ่ะไอ้เหี้ยถ้าเป็น ONE Championship นี่ก็คือเหมือนรถถังต่อยกับซุปเปอร์เล็กอ่ะ
เหมือนกันนะฮะ
รออะไรพี่บ๊อบ
ต้องรอดูกันว่าจะเป็นคิงไซหรือทางด้านของใจเกเรที่จะได้ airdrop ในลูกนี้ไปครับ
โคตรบ้า
กลายเป็นว่าช่วงที่นัวๆกันเนี่ยไม้เนี่ยอาจจะเหวี่ยงไปโดน
ใจเกเรมาว่ะ
ทางฝั่งของคิงไซครับทำให้จำนวนผู้เล่นของตัวเองครับก็หายลงไปอยู่พอสมควรครับผมทำให้ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเสียเปรียบอยู่ประมาณ5คนเลยตัดภาพมาที่การเดียนตรงนี้ครับพยายามจะฟาดที่มุมมุของทางฝั่งของใจเกเรลุกขึ้นมาก็ไม่ให้ลุกเลยครับมือปืนพยายามจะยิงตัดเอาไว้พยายามจะเหวี่ยงมาให้ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมีคนลากไม้มาทีเดียวจบเลยครับแม่มดแดงครับมาช่วย
โดนว่ะ
ทำให้ตอนนี้ครับใจเกเรครับเหลือ21คนและส่งให้คิงไซครับไปเหลือถึงประมาณแค่หลัก12คนเท่านั้นเองครับ11คนแล้วเป็นที่เรียบร้อยอะ
ยังไงก็แบบนี้
โดนว่ะ
แล้วก็ใจเกเรแกไม่ธรรมดาแล้วนะต้าแบบนี้ครับผู้ชมไล่กับมาแล้วคิงไซตอนนี้พยายามจะรีกลับมาเป็น14คนด้วยกันแล้วฝั่งของใจเกเร3คนหูต้องบอกว่าใจเกเรเนี่ยจำนวนคนเนี่ยหายแค่2คนเท่านั้นครับซึ่งคิงไซเนี่ยตอนนี้เนี่ยต่างกับใจเกเรประมาณถึง10คนด้วยกันต้องรอดูว่าจังหวะนี้ยังไงโอ้โหแล้วงามเลยฮะจัดให้ตรงนี้ฮะยังกันก็เก็บไปได้อีกหนึ่งเอาครับต้องรอดูกันว่าจังหวะนี้คิงไซเหลือเพียงแค่10คนเท่านั้นแต่ใจเกเรยังเหลือหลักยี่เบอร์ damage มาปากฉลามจากมัน
เรียบร้อยว่าโดนว่ะคิงไซโดนจริงนะเนี่ย
เอาฮะแล้ว9คนครับหลักหน่วยแล้วฮะแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วแล้วก็คิงไซฮะถ้ายังดึงกลับมาไม่ได้ในตอนนี้เนี่ยผมมองว่ายากเลยครับแล้วก็ยากที่จะดึงกลับด้วยเพราะว่าใจเกเรจำนวนคนแกเยอะถึง 22 23 คนเลยครับ
สวยว่ะ
โอ้ กลายเป็นว่าเสียกลางเกมอีกแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ย คือต้นเกมมาสู่4 สู่4กันครับแต่ว่าพอกลางเกมเนี่ยไปเสียลงเรื่อยๆจบเลยฮะตอนนี้ครับไม่สามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้ครับโดนกักศพไปด้วยครับคอสโมพยายามจะไล่ฟาดมาเก็บไปได้คนที่ 1ครับพยายามจะปิดคนที่2ให้ได้ครับโดนถีบขึ้นมาจังหวะเอ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไปเสียคนที่2มาแล้วครับคอสโมยังรอดอยู่แล้วเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดยังไงดีพยายามจะเอาชีวิตตัวเองให้รอดครับแต่โดนลุมแทงมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผมกลายเป็นใจกันเลยครับที่ชนะขึ้นไปเป็น
เรียบร้อย อุ้ย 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 ถีบคู่ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห
match point 2-1ครับกำลังจะย้ำแค้นให้กับ King Size สำเร็จนั่นเองครับผมเหลือแค่ราวเดียวสำหรับใจเกเรหรือว่าจะเป็น King Size ที่โชว์ครับอย่างไรต้องมารอดูกัน
แต่คู่หน้านะไอเลอร์
ครับ
ต่อในราวที่ 4ครับ
เมื่อวานเนี้ยพี่ไปให้แผนอาเฉินมา
เอาละครับ
ใช่เหรอพี่แม่แผนพี่เฉินเหรอ
ยังไงครับแบบนี้หลังจากที่คิงไซด์นำมาก่อนครับ
ใช่ครับพี่ไปให้แผนอาเฉินมา
เป็นไงบ้างครับ
กลับกลายเป็นใจเกเรตอนนี้ match point ไปแล้วขึ้นนำไป 2-1ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยดื้อ
ไว้เจอ ไรลักษณ์นี่แหละก็เดี๋ยวรอดูวันนี้
คู่สามก็เดือดนะ
ดึงกันอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมแต่ตัดภาพมาแป๊บเดียวเนี่ยฝั่งของใจเกเรก็กลืนทางฝั่งของคิงไซด์ไปแล้วครับแบบนี้ไม่ดีแล้วคิงไซด์น่าจะต้องมีการพูด
วันนี้มีแต่อะไรมันๆอ่ะ
3-4 เนี่ยเดือดมาก
คุยกันหน่อยครับเพราะว่า
สามอะ
อืม
ใจเกเรตอนนี้เนี่ยกำลังใจน่าจะหมด
สามเหมือนจุดปะทุอะ จุดปะทุ
อืม
หมดแล้ว
อะจุดปะทุ
นะฮะความกดดันตอน
สามคือจุดปะทุ
สี่อ่ะสี่อ่ะพี่วับสี่อ่ะ
นี้เนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกัน
สี่นี่คือระเบิด
แต่ถ้าสมมติว่าคิงไซด์พลิกกลับมาได้เนี่ยผม
โอ้ย
ระเบิด
มองว่าใจเกเรเนี่ยก็อาจมีบทบาทเหมือนกันเพราะว่าเขาจะ
ระเบิดวันนี้คือไดนาไมต์ของวงการ FiveM นะ
10 ในราวสุดท้ายแน่นอนครับ
โอ้ย
บอกเลยนะ
กลายเป็นว่าจะ ถ้าเกิดว่า King Size ตีเสมอมาได้ปุ๊บเนี่ย
คือลั่นอะ
จะกลายเป็นสกอร์เนี่ย จะจบแบบเดียวกันกับที่ก่อนมาสู่รอบ8ทีมเลยนะครับผมก็คือเขาเนี่ยผ่านกันมาในสกอร์3-2เนาะนะครับผมฉะนั้นแล้วรอบนี้ถ้าเกิดว่า
เปรียบเสมือนระเบิดไดนาไมต์ไดนาโมของวงการ
King Size สามารถตีเสมอได้ครับ
FiveM อ่ะ
2-2แน่นอนว่าเกมจะจบที่
เขาบอกคืออะไรนะขออีกที
3-2ครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
อะไรนะ
King Size จะทำได้หรือไม่นั่นเองนะครับผมถ้ายังแก้เกมในจุดนี้ของตัวเองไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้กลายเป็นว่าใจเกเรครับที่กลับผ่านไปสู่รอบต่อไปนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่ามาดูกันต่อในราวที่4ครับว่า
เลิกเลย ไอ้สัส เหมือนระเบิดนิวเคลียร์
King Size จะทำได้หรือไม่นั่นเองนะครับผมหรือเป็นใจเกเรที่คว้าชัยเข้าไปสู่รอบต่อไปนั่นเองครับผมตอนนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เอาครับตอนนี้เนี่ยมาก่อนแล้วครับในราวนี้ครับต้องรอดูกันครับว่าคิงไซส์จะทอนกลับมาได้หรือเปล่าฮะภาพจะเป็นภาพเดิมไหมหรือว่าจะเป็นใจเกเรที่ปิดไปได้แล้วมันเดย์กับยูโรไปได้ก่อนแล้วเลยครับแต่ว่าเหมือนกับว่าตัดตัวผู้เล่นฝั่งกันเองไปด้วยต้องรีบเอาไปชุบก่อนแต่ว่า kill feed ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมาเป็นสีฟ้าหมดเลยเอาครับไล่มาตีอยู่ตรงกลางมีการ
อุ้ย คิงไซส์เหมือนแผ่วเลยว่ะ
เก็บ airdrop จากจักรพรรดิไหมแล้วมีคนยิงล้มลงไปให้ลีกับชาลีไล่
เหมือนโดนแล้วแผ่วอ่ะ
burst damage เข้ามาแล้ว
ดูดิ
3-4 damage ตรงนี้ยังไงผมต้องบอ
ดูดิ
อุ้ย
กว่า kill feed ส่วนมากเนี่ยจะเป็นสีฟ้าฝั่งของคิงไซด์ที่เป็นสีแดงไปค่อนข้างจะเยอะคุณผู้ชมครับ
เหมือนโดนแล้วแผ่วจริงว่ะ
เหมือนจะซวยว่ะ
ตอนนี้คิงไซด์ไม่ทันอะไรตัวผู้เล่นเหลือเพียง14 คนเข้าไปแล้วแล้วลีจากเจแปนมา
เฮ้ย
burst damage ขาด damage เดียวไหมยังไงทางด้านของเพื่อนจากฝั่งของลีนะมาเหมือนจะช่วยมาไหมเจแปนเจอกับลีแล้วเหมือนทางด้านของดาวเฟียนมาตียัดให้ไม้นี้งามๆมาแทรกมาเข้าหัวชาลีเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองผู้เล่นจากใจเกเรต้องถือว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนของใจเกเรฮะยังมากกว่าคิงไซ
นั่นไง โดนแล้วแผ่วจริงว่ะคิงไซส์โดนแล้วแบบยาวเลยอ่ะ
โหแล้ว
เยอะอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันครับและมีการ
คุมแอร์ดรอปอยู่ด้วย
ดูดิ
refight อยู่ในเรื่องคิงไซตอนนี้เนี่ยต้องต่อเกมให้ติดฮะหากจะเป็นภาพนี้ต่อ
จะหมดแล้วเนี่ย
คุมแอร์ดรอปอยู่ด้วยได้ดรอปปุ๊บจบเลย
ไปผมมองว่าในราวสุดท้ายตรงนี้อาจจะเป็นของใจเกเรก็เป็นได้ครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้กลายเป็นว่า King Size เองเหลือ14 คนแล้วครับห่างกับทางฝั่งของใจเกเรถึง5 คนเลยครับเนี่ยตัดภาพมาตรงนี้กาเซลครับไปโดน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แทงเข้ามาอีกเป็นที่เรียบร้อยครับผม airdrop ก็ยังไม่มีใครเก็บได้นะ ตอนนี้คิงไซครับเหลือ 12 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมาที่จริงใจแต่ว่าโดนน้ำโมมาไล่แทงครับจริงใจตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเลือดเหลือน้อยเหลือเกินพยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมาให้ได้
airdrop หมด
แต่สุดท้ายโดนลุมปักฉลามเข้ามาแทง 1-2 ไป โดน combo มาเรื่อยๆเลยครับผมพยายามจะยื้อมาให้
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยใจเกเรรีเพื่อนหน่อยดิ
เพื่อนพยายาม
เพื่อนตายหมดเลย
นะครับผมแต่ว่าโดนไล่ฟาดตรงนี้มาจากเนเน่ครับเก็บไปถึง 2 คนเลยทีเดียวเชียวครับทำให้ตอนนี้ในคิงไซเหลืออยู่ 6 คนและ 5 คนลงมาตาม
โอ้ทำศพสองที่ว่ะ
คิงไซก็โดนกั
ใจเกเรทำศพสองที่ว่ะ
เหลือ 4 แล้วครับโอ้โหแล้วซึ่งหนึ่งในนั้นคือคอสโมครับที่พยายามจะไปหาเพื่อนมาหันเข้ามาฟาดไปหนึ่งทีแต่สุดท้ายโดนไม้ฟาดกลับมาสวนเลยครับผมแล้วใจเกเรใช้ชุบอเรียบร้อยครับผมเหลือแค่2คนแล้วสำหรับคิงไซครับนั่นเท่ากับว่ากำลังจะนับถอยหลังการกลับบ้านของพวกเขาแล้วครับคิงไซอะโอ้
โอ้โห และทอนกลับมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่
โอ้เรียบร้อยว่าเป็นคิงไซว่าเอ้ยเป็นใจเกเรว่า
โดนหมัดนี้เป็นหมัดฮุกที่ทำทางด้านของคิงไซเนี่ย
เป็นใจเกเรว่ะ
ไปเลยนะต้านะใจเกเรหลังจากที่สวนกลับมา
โอ้ยใจเกเรแม่งรวยจัดเลยดิ
กลับมาได้หนึ่งราว
คนลงอย่างน้อยอ่ะ
เกมเป็น3-1ไปเลย
โอ้ยบวกเต็มมาแน่บวกเต็มมาแน่
นะครับคุณผู้ชมครับห้างก็ตรงนี้เนเน่เปิดมา 17 kill ก่อนเลยนะครับคอนโม17 kill เช่นกันนะฮะดาเฟียสครับ 17 kill เหมือนกันนะฮะอันแล้วก็ทอมครับ 14 kill แล้วก็
มาคู่ต่อไปดีกว่า
15 kill นั่นเองก็บอกว่าในการ kill
DW
ต่างกันมากนะรูปเกมเนี่ยดูเหมือนว่าจะดึงกันไปกันดึงกันมาแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นทางด้านของใจเกเรที่พลาดน้อยกว่าและดึง fight กลับมาได้เอาชนะทางฝั่งของคิงไซไป 3-1 ในวันนี้ต้องบอกว่าเดือดจริงๆคู่นี้เพราะว่าดึงกันนานอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกัน
คือกลายเป็นว่าเหมือนโดนล้มไปในจังหวะที่โดนหมัดสวนมาเนี่ยแล้วนับ8ครับหลังจากนั้นนี่คือมึนตลอดทางเลยครับสำหรับทางฝั่งคิงไซครับแต่ว่า
โหด
ต้องบอกว่าคิง